พาราลิมปิกเกมส์ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ฟังเพลงกันไปแล้ว น้องๆลองเดาสิครับ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร และเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาครับ แต่เป็นกีฬาของคนพิการ หรือที่รู้จักกันในชื่อของพาราลิมปิกเกมนั่นเองครับ เราไปฟังพร้อมๆกันนะครับ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนพิการมากขึ้น จึงได้เกิดการแข่งขันกีฬาคนพิการในระดับนานาชาติ หรือพาราลิมปิกเกมขึ้น กีฬาบังคับที่แข่งขันกันจนถึงปัจจุบันมีอยู่หกชนิดคือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล และเทเบิลเทนนิส ไทยส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เจ็ด เราได้รับเหรียญครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เก้าที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้โดยได้รับเหรียญเงิน และได้รับเหรียญทองในการแข่งขันครั้งที่สิบเอ็ดที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันครั้งที่สิบสองเมื่อคศสองพันสี่ที่ประเทศกรีซได้มีการขยายชนิดการแข่งขันเป็นยี่สิบเอ็ดชนิด ไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งเก้าชนิด โดยได้รับเหรียญทองเก้าเหรียญ เหรียญเงินสามเหรียญ และเหรียญทองแดงสามเหรียญ รวมทั้งสิ้นสิบห้าเหรียญ เรามาอ่านเรื่องพาราลิมปิกเกมเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนพิการมากขึ้น จึงได้เกิดการแข่งขันกีฬาคนพิการในระดับนานาชาติ หรือพาราลิมปิกเกมขึ้น กีฬาบังคับที่แข่งขันกันจนถึงปัจจุบันมีอยู่หกชนิดคือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล และเทเบิลเทนนิส ไทยส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เจ็ด เราได้รับเหรียญครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่เก้าที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้โดยได้รับเหรียญเงิน และได้รับเหรียญทองในการแข่งขันครั้งที่สิบเอ็ดที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย การแข่งขันครั้งที่สิบสองเมื่อคศสองพันสี่ที่ประเทศกรีซได้มีการขยายชนิดการแข่งขันเป็นยี่สิบเอ็ดชนิด ไทยส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเก้าชนิด โดยได้รับเหรียญทองเก้าเหรียญ เหรียญเงินสามเหรียญ และเหรียญทองแดงสามเหรียญ รวมทั้งสิ้นสิบห้าเหรียญ ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาไปแล้ว เรามาดูกันนะครับว่ากีฬามีประโยชน์อย่างไรกับช่วงนี้ชี้แนะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
การแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกเกมเป็นการแข่งขันกีฬาสำหรับคนพิการ ซึ่งเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจและสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนาจริยธรรม คุณธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย มีความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฟังประโยชน์ของกีฬาจากช่วงนี้ชี้แนะแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกเพื่อเป็นการปิดท้ายกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนพิการ เรามาดูตัวอย่างการแต่งเรื่องกันนะครับ กีฬาสำหรับคนพิการ พาราลิมปิกเกมเป็นกีฬาสำหรับคนพิการจัดตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีการแข่งขันกีฬาทั้งหมด หก ชนิดด้วยกันคือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล และเทเบิลเทนนิส เมื่อการแข่งขันจบ ผู้ชนะจะได้รับเหรียญรางวัล ซึ่งแบ่งออกเป็นเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สนุกกันหรือเปล่า และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ